คนที่เป็นแผลเบาหวานทานแล้วจะทำให้เลือดไหลไม่หยุดไหมครับ
ค่ะ อืมไม่ไม่คือคือถ้าเขาไม่ได้ทานพวกยาที่มันแบบเนี่ยพวกละลายริ่มเลือดหรือป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือดอ่ะมันมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหมันจะทำให้เลือดไหลเวียนแบบสูบฉีดพุ่งอะไรขนาดนั้นนะคะอืมแต่แต่แค่จะบอกไว้ก่อนว่าคนที่มีภาวะมีมีโรคอยู่แล้วเขาทานพวกยาละลายริ่มเลือดหรือต้านเกล็ดเลือดอ่ะเนี่ยคือสารพวกเนี้ยมันอาจจะไปเสริมฤทธิ์ก็ได้แต่อย่างที่แอมบอกแหละเมื่อกี้ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ
เป็นโรค ครับ
โดสหรือตัวยาที่คนคนนั้นทานไอตัวละลายริ่มเลือดด้วยว่าแบบมันโดสสูงมากน้อยแค่ไหนซึ่งบางคนมันก็มันไม่ได้ว่าเป็นในทุกคนอืมมันอาจจะเกิดแค่กับบางคนนะคะเพราะมันก็เคยมีเหมือนกันที่แบบเคสที่แบบเหมือนแค่โดนเข็มจิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเลือดเขาแบบไหลไหลออกเยอะมากแบบพุ่งพุ่งแบบน่ากลัวเลยอ่ะคือเหมือนแบบต้องรีบไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ